สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับเพื่อให้กำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่และการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำที่ห้องประชุมสี่ศาลากลางจังหวัดจันทบุรีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ให้การต้อนรับคณะกรรมการและผู้บริหารสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรีและสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรีโดยการนำของนายสุรพงษ์สุวรรณหิตาธรนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรีนายกิจวัฒน์สวาทนายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์กำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรี ในโอกาสที่ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีใช้ความรู้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรโดยเฉพาะราคาเงาะตกต่ำเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งนี้สืบเนื่องมาจากการที่ได้มีเกษตรกรชาวสวนผลไม้ได้ดำเนินการเรียกร้องให้รัฐบาลช่วยแก้ไขปัญหาราคาเงาะตกต่ำเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยขณะนั้นราคาเงาะในตลาดขายส่งมีราคาเพียงกิโลกรัมละ หก บาท นอกจากนี้ในการเรียกร้องดังกล่าวกลุ่มผู้เรียกร้องได้มีการปิดถนนสุขุมวิทช่วงรอยต่อระหว่างอำเภอท่าใหม่กับอำเภอนายายอามทำให้ผู้ที่ใช้เส้นทางดังกล่าวได้รับความเดือดร้อนโดยทั่วกัน ต่อมานายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางไปร่วมคลี่คลายปัญหา ในที่สุดกลุ่มผู้เรียกร้องได้เปิดถนนให้สามารถใช้การได้ตามปกติส่วนข้อเรียกร้องของกลุ่มเกษตรกรทางจังหวัดจันทบุรีได้นำนโยบายการช่วยเหลือเกษตรกรของรัฐบาลเข้ามาแก้ไขในระยะหนึ่ง ด้วยการชดเชยส่วนต่างของราคาเงาะเพื่อต้องการให้ผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดนอกพื้นที่ให้มากที่สุด ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวอยู่ในการกำกับดูแลของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีสามารถลดปัญหาไปได้ระดับหนึ่งเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติหน้าที่ลดปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำให้กับเกษตรกรทางสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรีจึงได้ร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและในโอกาสเดียวกันนี้นายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ยืนยันว่าจะอยู่เคียงข้างต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้นและพร้อมที่จะร่วมแก้ไขปัญหาดังกล่าวต่อไปด้วย ทางด้านนายสุรพงษ์สุวรรณหิตาธรนายกสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดจันทบุรีได้ให้สัมภาษณ์กับการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีที่ทุ่มเทเสียสละไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยจนปัญหาต่างๆของเกษตรกรลดลงและหมดไปในที่สุดด้วย
ทางสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะก็ได้รับงบประมาณต่างๆเนี่ยจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดโดยการสนับสนุนจาก ของของจังหวัดนะฮะในการที่จะใช้งบประมาณนะครับ หลายปีที่ผ่านมาเราก็ได้ทำโครงการเกี่ยวกับเพิ่มศักยภาพกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วมาปีนี้เราก็ทำเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเพราะครบ แปดสิบสี่ พรรษาในหลวงแต่มาวันนี้นะครับเราก็ได้ผู้ว่าคนใหม่แล้วโดยเฉพาะจันทบุรีเนี่ยผู้ว่าของเรานี่ก็จะอยู่ในวาระใกล้เกษียณส่วนมากนะผู้ว่าคนนี้ก็เป็นคนหนุ่มที่ทำงานเข้มแข็งนะครับทางสมาคมในบ้านก็ให้การ สนับสนุนนะครับท่านผู้ว่าทุกอย่างมาระยะระยะหลังๆเนี่ยผู้ว่าทำงานก็มีอุปสรรคบ้าง พวกเราเห็นว่าท่านผู้ว่าตั้งใจที่จะให้จันทบุรีเนี่ยนะครับเจริญแล้วก็เป็นหนึ่งนะครับในด้านความสามัคคีในด้านการพัฒนา เราก็อยากจะมาให้กำลังใจท่านนะครับเกี่ยวกับปัญหาเรื่องการทำงานของของจังหวัดบ้างเกี่ยวกับปัญหาเรื่องผลไม้ผลผลิตต่างๆบ้างครับครับผมว่าท่านผู้ว่าคนนี้ยังเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับแล้วก็ได้สัมผัสกับท่านได้พูดคุยเนี่ยท่านจะคิดถึงเรื่องจันทบุรีตลอด นะครับผู้ว่าหลายท่านบางทีท่านก็ อาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ในบางเรื่องนะฮะที่บางทีอย่างของกำนันผู้ใหญ่บ้านนะฮะบางผู้ว่าท่านก็ ก็ไม่ได้ให้การสนับสนุนนะครับไม่คิดถึงแต่ท่านผู้ว่าท่านก็มองว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นพื้นฐานของของชาวบ้านอยู่ใกล้ชิดนะครับท่านก็ให้กำลังใจให้อะไรต่ออะไรเราเราก็ต้องตอบแทนด้วยกำลังใจท่านเราก็ไม่มีอย่างอื่น